รวมไทยสร้างชาติ จากธงไตรรงค์ รวมเป็นแผ่นดินของไทย รากเหง้าแห่งความเปี่ยมสุขสามัคคี
อยากเห็นความรุ่งเรืองอยากเห็นสังคมเป็นธรรม
แค่ขอให้เราทุกคนมาร่วมใจ ขอเพียงแค่ในหัวใจ
ช่วยจุดประกายเป้าหมายเดียวกันนำสู่สังคม
สู้ทุกปัญหา เพื่อประเทศไทย รวมไทยสร้างชาตินี่คือจุดหมายเรา ผลักดันชีวิตคนไทยให้มีแต่รุ่งเรือง รวมไทยสร้างชาติจุดหมายคือเพื่อประชาชน เพื่อสังคม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องไปสืบด้วยครับใครอยู่เบื้องหลังขบวนการในการสนับสนุนถือว่าเป็นผู้ร่วมก่อการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต้องไปลากคอมาครับไปเอามา ดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยครับเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างเพราะไม่นั้นก็จะเกิดพฤติกรรมอย่างนี้ครับทำผิดละเมิดกฎหมายย่ำยีหัวใจคนไทยซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็ไม่เคยสำนึกผิดแล้วจะมาขอนิรโทษกรรมทำไมครับฝันไปเลยครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากรัฐบาลครับว่าจากนี้ไปขอให้ท่านเนี่ยได้ไปทบทวนมาตรการในการถวายความปลอดภัยของขบวนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ให้มีความรัดกุมรอบคอบกว่านี้แล้วไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับถ้าเจ้าหน้าที่ย้ำครับว่าปฏิบัตินะครับอย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วก็รวดเร็วรอบคอบรัดกุมบนหลักนิติรัฐนิติธรรมนะครับพี่น้องคนไทยนะครับก็จะไม่มีเหตุการณ์ที่จะมาย่ำยีหัวใจแบบนี้
รวมไทยสร้างชาติ